แล้วสรุปบอสจะเอารถประมูลไหม
กูเหรอไม่เอาอ่ะ
มิว
บอสได้นะผมมี สี่สิบห้า เอ็ม กับบอส
สล็อตเราเต็มไม่ใช่เหรอเอาไปทำไมอ่ะ
เผื่อบอสเอาเปิดได้มาแต่งผมขายแดกไปละ
อุ้ยเอาดี
รออะไรบอสบุญที่ทำมา
เติมเท่าไหร่วะ
ได้เมื่อคืนอ่ะไอ้ได้ได้วันไหนวันที่เล่นเลี่ย
เติมกี่บาทอ่ะเติมกี่ลูกอ่ะ
เติมห้าพันห้าพันบาทเอง
โอ้โห
ผมเปิดทีเดียวอ่ะ
อีเหี้ย
เอ็ม เค ทู ไม่ออกเลย
สัตว์ดวงอย่างเอาอ่ะ
พี่เดียวทำแล้วพี่เดียว
ครับน้องไอ้ก้า
อ่านแชทบ้างนนคนดูก็บอกอยู่
อะไรผมก็อยู่แลนด์นะไม่เห็นเลย
กูมี สี่สิบห้า เอ็ม ซื้ออะไรดีวะกะ
รวยไปรวยไป
โอเคครับ
ทำปืนใหม่ครับ
ขายแปดมีห้าสิบกว่าเอ็มโอ
เอาพี่เดียวผมให้เขาไปลองรถด้วยนะพี่ถ้ามันเอารถมาจอดพี่คุยนะโอเคไหม
ไหนไม่ใช่ไหนแลกเขียวอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
มีประชุมเลยมัน
เฮ้ยไอไอไม้ใหม่นี่มันมีกล่องในกระชาที่แบบเปิดแล้วตีได้เลยปะรู้ป่ะว่ากล่องไหน
มันยังไม่พอเลยบอสกล่องอัปเกรดอ่ะเปิดมายังไม่พอตีเลย
โอ้ชี
เดี๋ยวรอก่อนพี่เทียว
ไอ้ไม่ขาวอย่างน้อยอ่ะ
เปิดกล่องอัปเกรดไม้ใช่ปะ
ไอ้กล่องอัปเกรด สี่จุดศูนย์ นะบอส
โอเค
ได้อย่างน้อย
มิวหมื่น
อัปเกรด สี่จุดศูนย์ อย่างนั้นหรอ
มันใช้พลาสติกปะ
โอ้เจ็ดกล่องพ่อไม่พอแดกกูหรอก
โอเค
หมื่นหนึ่งก็ห้าหมื่นครับ
ไม่ได้ไม่ได้
นายอยู่กับสาวเนี่ยบอส
ไอ้นายอยู่กับสาวอีกแล้วเหรอ
จะนายออกห้าพัน
อะไร
พี่ปิ้งพี่ปิ้ง
มีสาวเลยอ่ะ
พี่ปิ้งนายเองพี่ปิ้งนายเองพี่ปิ้งนายเองพี่ปิ้งพี่ปิ้งไม่เอาอย่างนี้
เฮ้ยน่ารักว่ะซันตาคลอสมาแล้วโฮโฮโฮเฮ้ยนี่น่ารักว่าผมมีตอนไหนวะไม่รู้เรื่องเลยน่ารักว่ะนะโว้โฮโฮ
บอสตีเพชรสักนิดหน่อยไหมผมจะตีสนับ
ไม่มึงอย่างกากเลยเสี่ยวอะไร
ผมอยากได้เป็นสักสี่เม็ดอ่ะ
เดี๋ยวได้นะ
หมดแล้วเราไม่มีแต่ผู้หญิงวะ
เฮ้ย
เยอะจริง
แล้วเนี่ยเห็นมึงคุยก็ว่าไม่ใช่โอเคเลยดิสาวพวกมึงกันแหละยืนคุยแต่คนทีละคู่เลยเนี่ย
อย่าพูดอย่างนั้นพี่ปิ้งไม่เอา
อันนี้นะ
ของสำหรับแจกเขา
พี่ปิ้งอย่าพูดอย่างนั้น
เฮ้ยเข้าร่วมเลยเข้าร่วมเลย
เอ้ยไอ้นายคุยกับใครอ่ะ
อ่าพี่ปิ้งไม่เอา
บอสผมตีเลย
ติดเลยติดอยู่แล้วอะไรของจากกูไปอะ
บอสปรับเลทให้ใช่ไหม
ปิ้ง
ปรับแล้วเนี่ยกระตุกกึกแล้วกระตุกหนึ่งกึกตีเลย
อุ้ยตีทีใจตึบทีอ่ะติดอ่ะสามทีไม่เป็นไร
ทุกคนจำเหล็กกับเพชรขาวให้ผมหน่อยนะครับ เพราะมันต้องใช้
พี่ครับไม่เอางี้สิ พี่กลับมาก่อน
เงิน สี่สิบห้าเอ็ม ไปโรงพยาบาลกูจะได้สองเท่า
จริงนะ
ห้ามบูดีห้ามห้ามบูดี
จำเหล็กกับเพชรขาวผมหน่อยนะอย่าลืมให้ผมหยิบนะ
พี่เดียว
ลองเปิดกล่องดูก่อน
ปะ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 
เดี๋ยวมันง่าย
ไอ้นายไม่เอาอ่ะ
ไอ
โอ้ขาดอะไรวะ
พี่
เปิดทั้งหมดเลย
มีแบ่งขายตะกล่องนะพี่
อะไรครับ
พี่ชายสุดหล่อมีแก่งเอ้ยมีกล่องขายตะกล่องนะพี่
กล่องอะไรครับ
กล่อง สี่จุดศูนย์ อ่ะ
เปิดไปหมดแล้ว
ยูโน่ไปกับใครอ่ะ
ตีของอ่ะ
ไม่เอาอ่ะอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่เอาอ่ะ
กิ้วกิ้วกิ้วพี่
อะไรอ่ะ
พี่ปิ๊กเป็นอะไร
ฮัลโหลมาแล้วไอ้นายมึงมีสาวใช่
ยูโน่อยู่ไหนเดี๋ยวผมไปรับยูโน่เดี๋ยวผมเอาเรือให้น้อง
เอ้ยอยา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 
ยูโน่อยู่ไหน
เฮ้ยขาดอะไรวะเอาของก่อน
ยูโน่ยูโน่อยู่ไหนไหนเอาอ่ะไหนไหน
เอ้ยทำกัน
ยูโน่เขินอะไรอ่ะเป็นอะไรยูโน่
ยูโน่โน่มาหาพี่หน่อยไม่พี่
เขินอะไรอ่ะ
ไอ้นายมันมีสาวใหม่เหรอพี่ทัก
แล้ว ลั่น
นายไม่เอาอ่ะนาย
ครับพี่หัวขาว
แล้วยูโน่เขินอะไรอ่ะว่าไงครับ
ไม่ได้เขินครับ
รับเศษใบเบไหม
ครับพี่ปิ๊กพาสาวผมหายไปไหนไม่รู้เนี่ย
ไม่รับครับมีเยอะแล้วครับ
มึงโดนเคมอ่ะมึงอ่ะ
ไปไหนอยู่เนาะ
ผมไปแลนเอาเรือให้น้อง
อ่ะเอายูโน่ไป
ติด
วันนี้ถ้าเขาว่างมาเล่นเมื่อไหร่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวกูพาหาเล่นเลย
โอเคหน่อยนะน้องนาย
เออเออเอาเขามาเล่นเลย
พาไปหม่งมาดิ
จ้างสิ
มารับแรงเขียวได้หรือไม่
ถ้ามานั่นแหละเดี๋ยวกูพาแบบไปหาหาแบบจุดไฟจุดอะไรน้อยจะ
มงมง
อัดเยอะๆน้อยเนี่ยกูรอ
ทรงเนี้ยมงอย่างเดียว
แล้วไงใครแคร์
เย็ด แล้วไม่ใครแคร์เจ็ดแม่ มีปากมีเสียงว่ะเดี๋ยวนี้น่ะ
เพื่อน
เจ็ด
กูอยากจะตีไม้ดำฟาดหัวคนแถวนี้วะ กูจะตีติดไหมวะ
ไปด้วย
เปิดร้อยสี่สิบเอ็ดกล่องทำไมได้หรอ เปิดร้อย
เช็ดแม่ปากมันดีเป็นจังไหนวะไอ้สัส
ขออนุญาตตีไม้ดำ
แม่งเติมเยอะหน่อยแม่งแอคไม่หยุดเลยอีอ่ะข่มเขาไปทั่วเลยบักควย
ห้าสี่ห้าพี่
แกทำอะไรได้อะพี่
คนไหนคนไหน
ผมขาดอะไรวะ เงินแดงไม่ต้องแสงแล้ว
ไหนพี่ชายผมคิดถึงเนี่ยเดี๋ยวไปหา
ไหนขายเพชรครับ
อยู่ไหน
นี่บอกก็รู้อยู่แล้วป้าเขาอยู่ไหน
ไม่รู้
โอ้พี่ชายหัวขาวพี่
ครับ
พี่อยู่เมืองบน
มีกล่องตีสวิตเบรกขายไหมพี่
จะตีก่อนแล้วมั้ง
ในเมืองนี่แหละ
ไม่มีเลยครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
เหลือสิบแปดขวด
หรือมีวะไว้ก่อนแล้วกูตีของอยู่ไอ้น้อง
อืมไม่รู้มั้ง
แล้วก็ไวเบใช่ไหม
มาติกๆอ่ะ
มีมันมี
ตีใช้ขนนกด้วยนะพี่ชาย
กูไม่ใช้
โอ้ยเย้
เอามาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เฮ้ยขอลองขอลองขนนกหน่อยดิ
ยังมีปะ
เงินเดียว
ขอลองขนนกหน่อยดิ
เลขหกห้าเลขหกห้า
ไหนไม่เอาอ่ะ
โอ้ไม่มีไม่มีขนนกเลย
ตังค์วันนั้นก็โดนไปเป็นสิบทีละเอามา
บอกมารู้ๆไม่ให้น้อง
อะไรอ่ะเลิกปุ๊บเอาเลยเหรอ
โอ้ไม่มีขนนกเลยว่ะ
ไม่เอางี้ดินาย
เสือร้ายเหรอ
ตีสดแล้วนะมันมีมันเลเบลบนมันใกล้กว่านี้ป่ะครับหรือก็วิ่งพอกัน
แล้วเราจะหาด้วยกัน
ดังเพลง
จนเจอ
เฮ้ยเป็นอะไรอ่ะ
โอ้ยเฮียไม่ติดเอ้ยเอาลาลิเมอร์มาให้กูดิ
ลาลิมา
ลาลิมาเนี่ย
มีไหม
ขอหน่อยขอหน่อย
เจ็ดห้าคอปเปอร์
เติมอะไรกันเยอะแยะครับเดี๋ยวกลับแบทเทิลลีกแล้วโอ้ย
แบทเทิลลีกอะไรครับไม่มีครับ ผมอยู่ซัมเมอร์ครับ
เดี๋ยวหัวแก๊งก็ย้ายเมืองแล้วครับหัวแก๊ง
ไม่ย้ายครับไม่ย้ายครับ
เดี๋ยวก็ไปร้านแล้วนี่เห็นได้ข่าวไปร้านแล้วนี่เดือนหน้า
ยาอ่อนทำไม่ไปครับอันนี้คือปั่นนะครับกูจะไปทำไมครับฮัลโหลครับ
พี่ตีเล็กเลย
อย่าพูดปั่นไปทั่วเดี๋ยวเขาไม่เติมแก๊งกูไอสัตว์ดิ
หัวหน้าแก๊งโลเลอ่ะ ใครจะลงทุนก็ระวังเด้อไอตัวเนี้ยเดี๋ยวย้ายเมืองเดี๋ยวนี่เดี๋ยวนั่นบ้างแหละ
ไม่ครับเข้าไหม
พี่ไม่ได้พูด
พี่ไม่เอา
เฮ้ยขาดอะไรวะลืม
ไปลองไปถึงไหนแล้ววะ
ขายไหมครับ
พี่ครับไม่เอางี้
สี่ครับ
พี่โอ้
ซื้อใหม่เหรอครับซื้อซื้อใหม่เหรอ
ล้านหนึ่ง
สี่ล้านเลย
แปดหมื่นห้าพัน
อะไรนีโมอะไรเนี่ยพี่อย่าพูด
พี่ให้ผม
นกซื้อได้เหรอ
พูดเลยนะอย่าเป็นอย่างนี้ดิ
เพชรเหรอเพชรขาอ๋อขาดเพชรไหนครับซื้อไหนครับ
ฮัลโหลพี่เทลพี่เทลเขามาคุยต่อราคา
ฮัลโหลคนนกมาซื้อตรงไหนวะ
ร้านข้างๆ
ฮัลโหลพี่เทล
ซื้อได้เหรอ
พี่เทลเขามาต่อราคาเนี่ย
ขอดูราคาหน่อยนะ
เดี๋ยวมาปลดมาปลดหมูเด้งนี้ไปเดียว
หน่วยสิบร้อยพันแปด
มันไม่ช่วยอย่าใช้เลยเปลืองเงิน
ไว้ก่อน ไว้ก่อนเลย
ไม่ช่วยกู
แปดหมื่นไว้ก่อน
อยู่ไหนอยู่ไหน
เพื่อน
อยู่หลังเขียวอ่ะพี่ปีขับไปแล้วหลังเขียว
สามหมื่น
อะไรสามหมื่น
กูช่วยกู
ถ้าซื้อกับคนกันเองอ่ะ
พี่เทลหน่อย
นายไม่เอาดิ
น่าช่วยอะไรเลยขี้เกียจว่ะไม่เอา ขาดอะไรวะผมขาดแล้วผมลืมแก อันนี้ปะ
แคปหรอ
ไปขายทำไมอะรถอย่างดี
ร้านสปาเลนเขียวร้านสปาเลนเขียวเร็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 ว กระสุนกูจะหมด
โอ้เจ็ดโอ้
ไปยิงเขาทำไม
เลนเขียว
ความจริงมันก็รับให้ได้สิ
รับเหล็กชุดละหมื่นครับ
เฮ้ยพี่ปิ๊งไม่เอา
เจ็ดมีเยอะเปล่าวะ
ขายเจ็ดรับทิ้งครับ
อ๋อนี่โอ้สาม
รับเหล็กครับพี่รับเหล็ก
พอเนี่ย
ครับไม่ใครมีเหล็กไหมครับ
สามร้อยกว่า
มันแยกเออเนี่ยแหละ แต่ว่าแต่มัน
ต้องมีว่ะแม่งเฟี้ยวอ่ะไม้แดงควยไม้ atk
มาสิมาสิมาสินั่นอ่ะ
ขาดอีกแล้ว
ไปอ่ะกูนีออนเนี่ย
มีคนขายมา
แบก
พี่ปิ๊งพี่ปิ๊งจะไปถามอะไรอย่างนั้นทำไมเนี่ย
อยู่แลนเขียวครับ
อยู่แดนเขียว
ต้องเปิดเอาอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
กล่องหมดแล้วอ่ะ
จริงครับ
ลาลิเมอร์ลาลิเมอร์
เอางี้ดิโอพี่ปิ๊ง
ลาลิเมอร์
ไม่มากกว่าแต่ฉันไม่ได้เปิดกระชา
พี่ปิ๊งยา
เฮ้ยใครมีเบอร์พี่เทลบ้างเฮ้ยเขาจะ
มีเป็นพันน่ะมาดิเหี้ยรวยซาดสุดตานเว้ย
คนนกหมด
ตามหน้าเหมือนเข็มขัดยังไม่รัดเลยควายชิบหาย
กูตีทีสุดท้ายแล้วถ้าไม่ติดกูไม่ตีแล้วนะไอ้เหี้ย
ครับยังครับยังไม่ได้เปิด
ขนนก
อ๋อ
แม่เหรอ
แค่สองอย่างเลย
เทล
ไบเบกับของเกาะ
เขาจะซื้อรถเนี่ยมาดิมาเขาต่อราคาอีกแล้วมา
มามากูกำลังไปเองมามันต่อ
มา เคลียร์ด้วย
เชี่ยอะไรวะ
แลนด์พี่แลนด์พี่แลนด์
ก้ามึงขับเทสลากลับมาแลนด์นี้บอกมันต่อเป็นคนไร้สัตว์
เขาบอกเขารู้จักพี่ดาวพี่เคลียร์เลย
เอาดีๆ
เนี่ยพี่ตีติดเหรอ
พี่ตีเปิด
มันรู้จักกูยิ่งไม่ควรต่อเลย
ติดเหรอ
พูดเหมือนตอนตีสนับเลยแล้วก็ติด
ไป
เฮ้ยอ๋อ
อะไรรีบมา
เ
โอ้ย
ว่ากูจะตายก่อน
เอาไอ้เหี้ยไม้ skin กูหายชัก weapon หาย
เหี้ยดี
มันมันใส่ skin
ๆไอ้เหี้ยแม่งดูดดวงกูชัวร์
จะมีคนไปเกี่ยวพี่ไว้
ไอสัตว์มันดูดดวงกู
เดี๋ยวให้นายกเอา skin มาเพื่อน
โอ้ดูดดวงกูไอ้เหี้ย
กระสุนกูหมดกูว่าแล้วยิงไม่ออก
มันดูดดวงกูแชท
ครับ
ขาดแล้วว่าลืมอย่างเงี้ย
พี่ปิ๊กอย่าพูดอย่างนั้น
มันดูดดวงกู
แล้วมันต้องตาย
โอ้ยเหล็กเหล็กกับ
ภาษีร้อย
สกายสโตน
ลำเงินแดงครับ
ไม่บอกบอกเสนอว่า
เหล็กเหล็ก
อยากเก็บไว้อยากเก็บไว้
ไม่ใครมีเงิน
สี่พันห้า
แล้วไม้ดำนี่มันเอาไปแลก skin ที่ไหนได้บ้าง
เฮ้ยกระกินก็จี
เอฟ สอง
อะไรนะเลด
ครับยิง
โฟโฟโฟมาเอาของโฟ
อย่างนี้
โฟโฟอยู่ไหน
ไปพูดไปถามเรื่องอะไรอย่าง
ตอนนี้กูต้องวิ่งเอาเหล็กทุกรอบเลยปะเนี่ย
ยิงเอามี story กูไม่ให้กระสุนนะเอา
อ๋อขอโทษขอโทษ
เฮ้ยปิ้งเป็นอะไรอะ
มีเกาะขาพี่
โอ้เหล็กต้องวิ่งทุกรอบเลยเหรอขี้เกียจอะ
เอาไปทำของให้น้องต่อ
โอ้แตก
พี่ปิ้งเรามาคุยด้วยสันติดีกว่า
มันต้องใช้ขนนกปะวะ
อุ้ยเหี้ยกดผิดอ้าวกดทิ้งไอ้เหี้ย
เก้าเก้าห้าใช่ไหม
มันต้องใช้ขนนกปะเวลาตีอะไรเงี้ยไอ้บ๊อบได้ใช้ขนนกปะ เหรอนี่กูคุยกับใครน่ะ
บอส
ไอ้บ๊อบมันตีมันได้ใช้ขนนกปะที่ชุดเดียวติดอ่ะ
น่าจะใช้นะ ผมว่า
พอดี
เขาก็ใช้ติดกันนะบอส เขาจะตีไม้เหรอ
ขายเจ๊ครับ
ตีอยู่นะตีเป็นสิบชุดแล้วไม่ติด
จะหลับแค่นี้ใช่ไหม
ครับ
ครับผม
ไอ้บ๊อบใช้ปะไอ้บ๊อบไม่ใช้ใช่ปะก็ก็ตามนั้นอ่ะ
ล่อซื้อหรือเปล่าบอส ล่อให้คนตี
กระเป๋าพี่ยี่สิบสี่
ไอ้ไอ้ตีเพิ่งติดไปเนี่ยตีมาพร้อมกูเลย
มีหลักฐานอยู่
ใครติดนะบอสพี่
ไอ้ตี
เรียกอะไรนะไอ้ ทีโฟ
นี่กี่ทีครับ
ไอ้ทีโฟอยู่ไหนวะเอาของมาดิ
ป้าคุณเล่น
เข้าละเข้าละ
ป้า
เลขอะไรวะมันอยู่ไหนวะมึงเอาของมาให้มันดิเลขอะไร
ครับ
มันเหมือนแบบว่ากดมอบแล้วมันกลายเป็นทิ้งอ่ะมันเหมือนมันบั๊กมันกดเร็วไปอ่ะ
ฮะเลนลิมเมอร์หมดเหรอ
อ่าค่ะ
เหล็ก เหล็ก
อันเดียวไม่ติดพี่
อ๋อมันหมด
เพจขายเจครับ
ได้ได้ครับได้ครับ
อุ้ย ขาดอะไรอีกวะ โอ้ไปเบอีก
นี่ขาดอะไรอีก
ผม
เก้าสี่แปดเก้าสี่แปด
มันไม่มีของ
เสียดาย
ผมคิดว่ามันจะได้
ลั่นเลย โอ้ชิต ไม่ติดอีกแล้วว่าเป็นที่อะไรอ่ะ
เอฟสี่หมื่นครับ
มีกี่เม็ด
มี
ผมก็จะเอาอาวุธพี่ก็พี่มี
สิบสองไหมครับ
อยู่แล้วอ่ะเอาเอาสามหาตัวนั้น
ใครวะ ไอ้เชี่ยนี่มันมั่วทรงจัดเลยนึกว่าโอเคอย่างเหมือน ว้าย เหล็กกับ บัตรเตียอาวุธ
รับซื้อเพชรขายเพชรครับ
รับเหล็กรับรับเหล็กรับพลาสติกครับ
ผมเอาไปได้หมดเลยนะว่ะ
ชุดละหมื่นครับ
เอา
เอาเอาเอาสามชุดครับ
รับซื้อเพชรครับ
กับสกายโตน
เอาคู่นะครับทีละคนนะครับหัวแดงเอากี่
ห้าสิบ
บอสไปขึ้นแกงกันเถอะปะ
คิมอยู่ไหนฮะ
พร้อมยังอ่ะ
คิมอยู่ไหนฮะคิม
อยู่กันร้านพี่
มาดิเบลล่าง
สูตรมายังวะ
ที่รถอ่ะผมมากับมิเตอร์
เข้าครับแปดหกสองครับแปดหกสอง
พี่พี่เอาไว้ในตัวพี่ได้ป่ะพี่โบ
ขี้เกียจเทรดเว้ย
อะไรนะพี่โบ
ขี้เกียจเทรดให้ไง
เหล็ก
ห้านาทีบอกเขา
เหล็ก ไวเบ อันนี้ <coughs> สูตรสวยมากใช่เออไม่เห็นแล้ววะมีให้ใส่ยังอ่ะ มีให้ใส่ยัง
จริงจังอ่ะบอส
เหล็กกับ อันนี้
ไหนเธอเลขอะไร
รับปูนครับสิบลูกมีใครมีขายไหมครับปูนสิบลูก
เอาเอาพี่แบบ
อ่ะสปีปะปะ เซปะปะ
ไหนกระเป๋าแปดเจ็ดแปด
เหล็กกูใช้ชาติไหนหมดวะเนี่ยมันมีเยอะมากอะ ใช้ไงให้หมดวะเนี่ย
รับซื้อเพชรครับ
ได้จ้ะ แก๊งเรานี่ได้ไม้สีดำสองคนนะถ้าวัดได้เป็นอ๋อถ้าบอสได้เป็นสามใช่เหรอมีสองคนแล้วเหรอที่ได้อะ กูโดนเยอะแน่เลยว่ะดวงไม่ดวงไม่มีว่ะ
รับใส่ไฟครับ
พักก่อนไหมผมว่าดวงดวงไม่ดีว่ะ
หมดแล้วครับ
ตีไปของหมดตัวด้วยอย่างเงี้ย ของหมดตู้นะ พักก่อนไหม เพชรกับเจดยังเหลืออยู่นะไหวแล้วมั้ง ของเริ่มไหลแล้วว่ะ ไม่เวลาตีแม่งเหมือนเล่นบาคาร่าหรอมันแบบอยากตีเรื่อยๆเรื่อยๆจนติดอ่ะ
กระเป๋าหกสี่เจ็ดครับ
เท่าไหร่ครับ
แป๊บนึงนะ
ครับ
กล่องเหล็กมีห้าสิบสี่กล่องนะบอส
ผมไม่อยากใช้อะดิ
พี่ชายตีอะไรครับพี่ชาย
เอาขนนกไหมผมไปซื้อมาให้สี่อัน
ซื้อมาแล้วเหรอ
ผมไปซื้อมาให้อันละสามหมื่นอ่ะ
ซื้อทำไม ตัง
ซื้อติ๊กไงบอส
มามาลองดู
บอสเรียกอะไร
เก้าแปด
อันละสามหมื่นอ่ะบอสบอสตีก่อนก็ได้
เรียกอะไร
ห้าสี่ห้าบอส
เท่าไหร่ทั้งหมด
แสนสองบอสแสนสอง
เออทูดระโอโดฟอโดฟา ขาดเหล็กกับไวเบเนียม
นี่เก็บไปนั่งเทรดให้มันเพราะว่ามันเล่นร้านอยู่
ขาดเหล็กกับไวเบเนียม
รับฟูรับฟูโหลดครับรับฟูโหลดครับ
ผมมาแล้วพี่
มามาเลเบลเลยเขารออยู่
อุ้ย ใส่นกใส่นกปุ๊บติดเลยปะเนี่ย
พี่โบ
วาย
เออมาเลเบลเลยเขารออยู่
ไม่ติด
ครับ
มันเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะ
รับกระสุนรับฟูโหลดครับ
โอ้ยใช้เหล็กหมดชาติไหนวะเนี่ย กองเหล็กมัน เปิดได้กี่อันวะ ส่วนใหญ่มันก็ต้องวิ่งไปเอาของอยู่ดีอะผมเลยไม่อยากเอาของเหล็กเสียดาย อยากใช้ตรงนั้นให้มันหมดหมดหมดไปสักที ลองเปิดดิ
คิมมาทางข้างหลังเลยนะตู้หลังอะ
ร้อยเดียวเอง <coughs> โอ้ลืมใส่ขนนกเฮียช่างแมงมันอะ สีทอง ลั่นเด นก ติดชัวร์แต่ขนกติด ว้ายแตกนะ
พี่บูมาแล้วพี่
นกเหลือกี่อันอะ สองอัน อีกสองชุดติด ถ้าขนนกถ้าขนนกศักดิ์สิทธิ์จริง สองชุดนี้ต้องติด
สายไฟขายไหมพี่สายไฟอ่ะ
มีเรามีขาดเยอะเลยวะ
มีมีสายไฟขายไหมครับพี่พี่ชายเสื้อขาวกับเสื้อเงิน
เสื้อทองอะไรเงี้ยเวียม อ๋อ
ครับ
เลทเท่าไหร่ครับเลทเท่าไหร่
เลทสี่หมื่นห้าครับ
ต่อได้พี่มีกี่อันนะครับ
ตอนนี้มีหกอันครับ
โอ้ยที่นี่จะหมด
เอาหมดเลยสี่หมื่นได้ไหมครับ
รับพลาสติกครับ
พี่ชายมีสายไฟขายขายกันไหมครับพี่
ครับสี่หมื่นยังไม่ขายครับพี่
พี่กับพี่กับไปด้วยพี่กับ
เก้าศูนย์เก้า ขายเจ็ดขายเพชรครับ
ขายขายเพชรครับขายขายเพชร
เลยครับไม่มีเลย
เหลืออีกสองอันสุดท้ายขนนก สองอันสุดท้ายมับอุ้ยจะลืม มับ อืม ตายอีกทีหนึ่งไม่ติดนี่คือ ขนนกไม่ศักดิ์สิทธิ์นะ
ไหนรับปูนครับคนไหนรับปูน
เลิกใช้ถาวร
ใส่ไว้
มีเพชรเหลือกี่เม็ดอะ
เบ
เนี่ย
ใครรับปูนครับเมื่อกี้ใครรับ
เลิกใช้ขนนกถาวรถ้าชุดนี้ไม่ติดถือว่าหมดศรัทธานะเผาตังกูเล่น
บอสตีไม้ใหม่นะครับ
yes
พี่บูมีไวเบปะ
นั่นขนนก
สภากอฟ
โอเค
ขนนกอืม ใครใช้ใช้เองวะ สลับทางนี้ไว้ก่อน เหล็กกับสีทองเหล็กกับสีทอง
ไม่เดี๋ยวเอ้หนุ่มถ้าสมมติเหมาหมดขอสามห้าได้ไหม
สีทอง คนอื่นเขามาตีติดเฮโลจนเขาไปทำอย่างอื่นกันแล้วไอ้เฮียกูยังติดอยู่ตรงนี้อยู่เลย โอ้ชีต โอ้ชีตกี่ชุดรับมีใครนับอยู่ปะการันตีไม่มีแต่
ห้าสี่ใช่ไหม
ยาวๆอ่ะเผายาวๆอ่ะ
ครับรับปูนสายไฟ
สามสิบล้านแล้วมั้งไอ้เฮียไว้ก่อนไหม โอเคไว้ก่อนเจอกันใหม่นะจ๊ะเด็กๆน้องหนู กิจการกันใหญ่
พี่ผมตีสนับไป
ไอ้เมเจอร์
แล้วอ่ะ
เมเจอร์
แตกหมดเลย
ทำไมมันใส่ skin ไม่ได้อ่ะ
ส่งเงินพี่ด้วยนะ
นี่ไงลั่นเนี่ย
อะไรพี่
หนึ่ง เอ็ม ครับก่อน
ไว้ก่อน
พี่พี่ส่งตอนนี้ได้เลยได้ไหม
เดี๋ยวค่อยส่งมาเลย
ขอพักก่อนนะจ๊ะเด็ก
ขายเจ้ครับ
กระเป๋าอะไร
เดี๋ยว
เก้าเก้าสองมึงอะ
เธอไปดูที่เธอขาดอะไรอีก
ติดไหมบอสติดไหม
สองแสนห้า
ๆสามสิบสามสิบชุดไม่ติดพอก่อน
ขายเจ็ดขายเพชรครับ
ดวงเคลื่อนว่ะไว้
กระเป๋าสี่ห้าหกพี่
มาละนิดมาละหน่อยดีกว่าบอส
ดวงไม่ดี
ขายเจ็ดขายเพชรขายสกายสโตน
นี่ขนาดหน่อยนะ
แฟชั่นครับขายผงสกินครับ
ไอ้เฮียล่อไปซะเยอะเลยไอ้สัตว์
เมื่อกี้มันเข้าอันเดียว
รับพลาสติกครับรับพลาสติก
ไอ้นี่มาไงวะ
ต่อเลย
โอมามี special steel ขายปะ
รับพลาสติกครับ
รับรับสายไฟที่รับสายไฟมีใครมีขายไหมพี่
รับสายไฟครับรับสายไฟรับรับพลาสติกครับ
รับสายไฟที่มีใครมีขายไหมครับ
รับสายไฟรับพลาสติกครับ
อันนี้เหมือนไม่ได้ใช้ปะ
รับสายไฟรับพลาสติกครับ
เจ็ด
โอ้ยไม่ติดว่ะเซ็งว่ะไอ้เหี้ย <coughs> ยังเซ็งเลยว่ะ
ตันต่อปะตันต่อปะ
ขายเจ็ดครับขายเจ็ดครับ
เซ็งเลย
ไอดีแล้ว
ห้าเก้า
ว้า
ขายเอดีครับ
ขายให้ดี
พี่พี่ชายเอาเคมีสายไฟขายไหมพี่
เอากี่เส้น
เอาเอายี่ห้าเส้นพี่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 จะขายเยอะไหม
คิมไปดีจีคิมร้านท้าย
ถ้าเหลือแบ่ง
ใช่ครับมีเหล็กสองร้อยแท่งแล้วพี่
เอาเท่าไหร่อ่ะจะซื้อเท่าไหร่กี่เส้น
ฮัลโหลมึงจะสายไฟปะ
ผมซื้อเหล็กสองร้อยแท่งอะพี่
เขามีเยอะ
พี่
พี่พี่จะขายเท่าไหร่อะพี่
ไม่รู้ราคา
ขอพันหนึ่งได้ไหม
รถสายไฟพันหนึ่งได้ปะวะราคาเส้นละพันได้อยู่ปะ
เลยปกติมั้งใช่ไหม
เอากี่เส้นอ่ะได้มาเส้นละพัน
เอาสองร้อยยี่สิบห้าเส้นพี่
ผมซื้อด้วยพี่ห้าเส้นนะพี่
เอากี่เส้นนะ
สองร้อยยี่สิบห้าเส้นครับ
สองร้อยสองร้อยยี่สิบห้า
ใช้คาบนาโนได้นะบอส
ว่าไปทำอะไรอ่ะ
เอาไปตีของแล้วก็ไปตีอาวุธได้พี่
เฮียเยอะไปปะวะ
สี่จุดศูนย์ไม่ติดไงสักทีเลย
สนับมันใช้
ร้อยเดียวพอร้อยเดียวพอ
ได้พี่ได้ได้
สนับมันใช้
เลือกสี่สิบพี่เลือกสี่สิบ
อีเฮียมึงก็ซื้อกูเยอะโพด
ไอดี
ไอดีแล้วครับ
เก้าแปด เก้าแปด
ขอบคุณครับ
พี่ชายครับผมซื้อสายไฟห้าแท่งไอ้สายไฟห้าอันกับเหล็กสองร้อยอันนะพี่
น้อยครับขี้เกียจ เมงเอา
พี่ทิวเอามา
ใช่เหรอใช้ที่ก่อนนาโนเหรอไหนดูดิ โอ้ยผมขาดไอ้เหี้ยนี่อยู่ดีอะมีปะวะ ขาดไอ้เหี้ยเนี่ยต้องไม่รับซื้อ
ถ้าผมตีได้แล้วถ้าผมคือผมอยากตีให้มากเลย
แต่มีอยู่ก่อนนาโนอะกว่าจะหมดอะเล่นได้สามลี่อะดูทรงอะ โอ้เสียใจอ่ะไม้ดูดเลือดไม่ได้อ่ะโอ้เสียใจไว้วันอื่นแล้วกันเนาะ วันนี้ดวงไม่ดีว่ะดวงโดนสูบจัดเลย เซ็งว่ะ ดวงไม่ดีเลยอ่ะ ขนนกก็แล้วอะไรก็แล้วไม่ช่วยอะไรเลย โอ้เซ็งว่ะเนี่ย
ขายเจ๊ครับ
เซ็งมากเลยไปดีกว่า <coughs> ตีมันแย่งดวงกูไม่ใช่หรอก ฮัลโหล เอ็ม เค มัน แย่งดวงกูอะ ตีแม่งดีปะ